สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้เรามีนัดกันกับเพื่อนนะคะ ก็เป็น summer หน้าร้อนของเราก็จะไปตากแอร์เย็นๆที่คาเฟ่อีกแล้วเหรอ ก็จะไปที่คาเฟ่กันนะคะ ก็ได้นัดเพื่อนไว้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้เพื่อนก็เพิ่งตื่นพอดีนะคะ กำลังไปอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนที่ว่าเราไปคาเฟ่กันนะคะ
เด็กก็ฟัง
งานสิ เป็นไง ผม เอาวางไว้ตรงพื้น มันมีตรงที่วางด้านล่างฉันวางไว้ ฉันได้ผมที่ฉันชอบแล้ว
แบบนี้บอกกูนึกว่าออกมาแล้วจะเป็นเหมือนกู
ไม่ไม่ไม่ เราได้สั่งอันนี้ไปนะคะทุกคน ชาเย็น ไม่ได้กินชาเย็นมานี่จะ เกือบ ครบปีได้แล้วมั้ง และนี่คือสัมภาระของเราทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเรามาถ่ายงานอีกหนึ่งงานนะคะ มันสีคล้ายๆกันเลยทั้งสองอัน ก็มาหน้าคาเฟ่นะเพื่อนก็มากินอันนี้ เราได้สั่งแค่ชาเย็นไปนะคะทุกคน เราไม่ได้สั่งของหวาน ตอนแรกว่าจะสั่งของหวานด้วย แต่ว่าเราถ่ายคลิปนะคะ แต่ขนาดแต่งหน้าไปอ่ะก็คือก็ปาไปแล้วครึ่งชั่วโมง แล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ครึ่งชั่วโมงเลยอะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะ ก็มีแผนนัดถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะทุกคน เราจะมาถ่ายรูปกันโดยที่ใช้กล้องของพี่ คนนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ให้เห็นหน้าหรอก อันน่าก็เสร็จแล้ว อันนี้คือลองใช้กล้องของ Samsung Ultra ยี่สิบสาม กล้องหน้าคือสวยมาก แต่ว่าเราจะไม่ซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้ จะไม่ซื้อ แต่กล้องหน้ามันสวยอะ ก็ ระหว่างที่เราถ่ายรูปกันเสร็จนะคะ เราก็จะส่งรูปให้กันทางไลน์ ระหว่างทางไลน์กับ Google Drive อันไหนรูปชัดกว่า
Google Drive เอ้ยไม่ใช่
โอเค
Google Photo ชัด
ส่งรูปนะ
ใช่ Photo ชัด
ส่งยังไงอะ
มันก็เหมือนเราส่ง Google Drive นั่น
เหรอ
แต่มันสำหรับใช้ส่งรูป
อันนี้ลองลองโดนแสงแดดดูนะ
ดูที
Oh my god
แล้วของเล็กจะเป็นเหมือนอะไร
ไม่ถึง
แสงแดดสวยมากทุกคน ย้อนแสง โอ้ <laughs> ตอนนี้ก็คือเราถ่ายรูปไปหลายรูปมาก แล้วก็จะให้เจ้าของโทรศัพท์นี่ส่งรูปให้นะคะ แสงตรงนี้คือสวยมาก แต่ติดตรงที่ว่าแดด มันเป็นแดดเย็นนะทุกคน มันไม่ใช่แดดเช้า ถ้าเป็นแดดเช้าจะแบบเบลอเบลอ perfect ได้รูปเยอะไหมจ๊ะ
อยู่อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม ว้าว แสงตรงนี้สวยมาก ไปถ่ายรูปมาเยอะมาก ขอเก็บสตูก่อนรู้สึกว่ารกไม่ไหวอยากไปถ่ายด้านในอยากไปตากแอร์แล้ว เราจะเก็บสตูกันแล้ว ร้อน อยากเข้าไปตากแอร์แล้วจ้า เราเข้ามาด้านในกันแล้วนะคะทุกคน ด้านนอกคือแดดร้อนมาก แต่เข้ามาในตากแอร์นิดนึง คน ระหว่างถ่ายรูปของเรา หักหมดเลยอ่ะ ทำไม ทำไมมันต้องหัก ได้ซื้ออันใหม่อีกแล้ว แต่ว่ามันน่าจะซ่อมได้อยู่เนาะ เดี๋ยวลองไปซ่อมดู